สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับลง สามสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ปรับลง สามสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ปรับลด สี่สิบ สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้า เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบสามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สามสิบห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบห้าบาทยี่สิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสี่บาทเก้าสิบแปด สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบสามบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสามบาทสิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสองบาทเก้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบเก้า สตางค์ ดีเซล B เจ็ด ราคาเก่า สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์